เสน่ห์จันทร์ขาวนี่นะคะ ราคาแพง เลี้ยงยากมาก ก่อนที่จะไปรับชมนะคะพี่น้องก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ป้าทันก็จะให้ดูนะคะ ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวของป้าทันนะคะ ต้นนี้ป้าทันซื้อมา250 บาทค่ะ แต่ว่า ตอนที่ เขามากับเรานั้นนะคะ เขาจะมีพวกมดนะคะ ไปอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางของต้น ตรงยอดเขาค่ะ มดเขาจะอยู่ตรงนี้ทำรังอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อป้าทันเลี้ยงไปนะก็พ่อก็พยายามทำทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อที่ให้มดตรงนั้นน่ะ เขาตายใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ว่าเขาไม่ตายค่ะพี่น้องจ๋า เขาเกาะกินรากต้นของเรานะคะ ซึ่งทำให้รากตรงเนี้ยเขาตาย เขาเน่านะคะ ทีนี้ว่า ก็ทำให้ใบตรงนี้เขามีก้านที่เขาเหลือง เหลืองแล้วก็ ทำให้มันแบบเหลืองแล้วก็ มีแนวโน้มว่าที่เขาจะตายนะคะ ป้าทันก็พยายามที่จะตัดนะคะ ตัดตรงกิ่งก้านใบของเขาเนี่ยออกไปทีละใบ ซึ่งมันก็แก้ปัญหาไม่ได้นะ เพราะว่าพอเรามาดูตรงนี้ปรากฏว่ามันเน่า ตรงยอดของเขาเน่านะคะ ทีนี้ป้าทันก็เลยแก้ปัญหาโดยการตัดนะคะ เอากรรไกรนะคะ ตัดตรงปลายเขาออกเลยนะคะ จนเหลือแต่รากนะคะ จนเหลือแต่รากเขาที่มันฝังดินอยู่ ใบตรงนี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เพราะเขาเป็นเสน่ห์จันทร์ขาว ที่ใบเขาเป็นเสน่ห์นะคะ ป้าทันตัดทิ้งไว้แล้วก็ไว้ตรงนี้เป็นปุ๋ยของเขานะคะ ป้าทันจะไม่ทิ้งต้นไม้นะคะ นี่ป้าทันก็เลยตัดออกนะคะ นี่ปรากฏว่า ประมาณ1อาทิตย์ค่ะพี่น้องจ๋านี่เขาเริ่มที่จะแทงยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหานะคะ ต้นเสน่ห์จันทร์เรามันตายเนาะ มันเน่า เขาเน่า ใบเขาเน่า ใบเขาตาย ก็จริงนะคะ แต่ว่ารากเขาไม่ได้ตายนะคะ เขายังมีก้อนมีหัวอยู่ในนั้นนะคะ พอเราตัดออกนี่เขาเริ่มแตกขึ้นมานะคะ ตรงนี้ที่เราเน่าๆมันก็ไม่เน่าแล้ว เพราะว่าเราได้ตัด ส่วนที่เขาเน่าออก อันนี้ป้าทันก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ที่คน สำหรับคนที่เขาเลี้ยงเสน่ห์จันทร์ด้วยกัน แต่เจอปัญหานี้มาก แล้วก็เสน่ห์จันทร์ขาว เป็นอะไรที่แพง แพงแล้วก็เลี้ยงยากนะคะพี่น้องค่ะ เลี้ยงยากกว่า เสน่ห์จันทร์ขาว เลี้ยงยากกว่าเสน่ห์จันทร์เขียว เลี้ยงยากกว่าเสน่ห์จันทร์โกเมนทั่วไปเลยนะคะ อันนี้คือการแก้ปัญหาอย่างดีนะคะ เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยเขาจะเลี้ยงยากกว่าเสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ เลี้ยงยากกว่าเยอะๆมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์เขียวของป้าทันนะคะ ป้าทันก็เลี้ยงเขาก็แตกมาด้านนอกก็มีอีก นี่คือเสน่ห์จันทร์เขียว เอ้ยจันทร์ดำ นี่คือจันทร์ดำนะคะ ส่วนนี้คือเสน่ห์จันทร์หอม เสน่ห์จันทร์หอมของป้าทัน อันนั้นก็เป็นเสน่ห์จันทร์อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะป้าทันเลี้ยงเยอะมากเลยสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์เดี๋ยวเราไปดูต้นเสน่ห์ จันทร์โกเมนที่อยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ที่ป้าทันเอามาไว้ด้านนอก <coughs> โกเมนเขาค่อนข้างจะเลี้ยงง่าย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ป้าทันไม่ได้อยู่บ้านนะคะ นี่เขาก็เป็นใบเหลืองๆนี่เขาจะเป็นโรคใบเหลืองนะคะ พวกนี้ก็ให้เราตัดออก ป้าทันก็ตัดออกนี่คือเป็นสองต้นที่ขึ้นมาใหม่ ป้าทันก็ตัดออกนะคะ อันนี้ก็คือยังตัดออกไม่หมดเลย ถ้าตัดออกนี่สงสัยจะโกรธเลยนะคะ ป้าทันเสียดายเนาะ ถ้าให้เราแก้ปัญหาโดยการตัดใบทิ้งนะคะ พวกเนี้ย ถ้าหากว่าเราไม่ตัดออกนะคะ เขาก็จะตายหมดเลย เพราะนั้นเราต้องตัดออกนะคะ นี่คือต้นเสน่ห์จันทร์เขียวอีกต้นหนึ่งของป้าทันนะ ป้าทันเป็นคนที่เลี้ยงต้นเสน่ห์จันทร์เยอะมาก นะคะ อันนี้ก็นะคะป้าทันก็ขอขอบพระคุณเลยนะคะว่า ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยนะคะถ้าหากว่าเราเจอต้นเสน่ห์จันทร์ ที่ตรงกลางยอดเขาเน่านะคะ ก็ให้เราตัดทิ้งนะคะป้าทันก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยนะคะ Thank you for watching. See you later เฮงรวยๆปังๆทุกบ้านทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ รับชมแล้วป้าทันก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ